โอ้ย ของยายดวงก็แซ่บอีหลี มื้อนี้เอเนอร์จีสูง ผีเข้า มา มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิพามาทอดปลากับตำบักหุ่งเด้อ อันนี้ปลาเอามาแต่นา ปลาค่อน <laughs> เป็นปลาเข็งเนาะพี่น้อง ปลาเข็งว่าซั่น ปลากะเดิด ปลาเข็งก็มีอยู่บ่หลาย กะเดิดเฮาก็ถอดหัว แล้วก็เอาขี้ออก แล้วก็ตาก ตากนี่ก็บ่มีฮอดแดดดอก มีแต่อันลม มีแต่ลมอย่างเดียว ตากลม บ่แม่นตากแดดเนาะ อันนี้คือปลาตากลม นึ่งลม <laughs> เอิ้นปลาตากลมนะ บ่แม่นปลาตากแดด เพราะว่าบ่มีแดดเลยมื้อนี้นะ มีแต่ลม แต่ว่าปลาเพิ่นโตบ่ใหญ่เนาะ อันเฮาตากลมกะแห้งแล้ว กะบ่ได้แห้งจัดปานนั้น มันกะแบบพอดีทอดหั้นนะ เป็นคล้ายๆ แบบปลาแดดเดียวหั้นนะ แต่บ่มีแดดเด้อ มื้อนี้มีแต่ลม มา นี่ เฮาก็สิมาทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นปลาจากธรรมชาติจากนาเลย มา เฮาก็สิมาทอดเลย เดี๋ยวเอาน้ำมันค้างเลย เดี๋ยวเอาฟืนใส่ก่อน ฟืนก็ลักมอดปลาละ นี่ ปลากะอันโตบ่ใหญ่ดอก ปลาธรรมชาติก็แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวทาน้ำมันฟดก่อนเด้อ มาพี่น้อง เฮามาทอดปลาตากลมเนาะ บ่แม่นปลาตากแดด <laughs> ลงไปเลย นี่ ส่ำนี้ล่ะพอดีแซ่บ บ่ต้องแห้งหลาย ถ้าเพียบ่มักให้มันแห้งหลายเนาะ แห้งหลายแล้วก็คือมันกรอบโพด บ่แซ่บ ให้มันมีแบบความนุ่มอยู่ แบบนี้แหละแซ่บ โอ้ย ปลากะเดิดเด้อนี่พี่น้อง เฮ็ดอันลาบกะแซ่บ เฮ็ดอันปลาแดกกะแห้งแซ่บ เอามาทอดแบบนี้กะแซ่บคือกัน บางคนน่ะ ส่วนหลายเนาะ ปลานี่บ่มีไผอยากได้มัน โอ้ ปลากะเดิด ว้าวว้าวว้าว บ่มีไผเอาหั้นนะ บ่เห็นแบบว่าคุณค่าของมัน ที่จริงมันกะเฮ็ดแนวกินได้หลากหลายอยู่ เพิ่นว่าก็ได้ <laughs> เอามันมาตากแดดแบบนี้ เฮาก็มาทอดนี่ โอ้ย แซ่บคือกันล่ะ ญาดกันกินจนหัวแตกเนี่ย กับตำบักหุ่งนี่หมดเมืองมันพู้นแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ทอดมันก็ฟูขึ้นมา ทอดกรอบนี่ กินได้เบิดโต เฮาเอาหัวออกแล้วเด้ เอ้า ขอโทษขออภัย เห็นบ่ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ คือหอมแท้ ได้ไปแล้วหนึ่งชุด ทอดอีกบัดนี้ โอ้ย หอมแท้เด้อ อย่าว่าเด้อ เฮ็ดปลาแดกก็แซ่บแท้เด้อ ละปลากะเดิด มันยามมันเป็นโตนี่มีไผอยากได้ มันยามเฮ็ดปลาแดกหั้นนะ ญาติกันว่าซั่น ปลาแดกปลากะเดิดแฮ่งแซ่บเลยเนาะ บางทีกะ ตัวน้อยเขาขี้คร้านคั่วนะ บางคนเขาก็บ่อยากเอา สาวเพียวก็เฮ็ดปลาแดกไปกระปุกหนึ่งพู้นเด้อนี่ ปลากะเดิดก็ได้ เทื่อที่สองก็ได้ละ อ้าว เอา เฮียบฮ้อย ปลากะเดิดทอด พี่น้องเบิ่งบักหุ่ง ตำสามเทื่อแล้วยังบ่หมด <laughs> ตำแล้วก็อันขูด แล้วก็ตำแล้วก็เหลือก็ไปใส่ตู้เย็น นี่แหละ หน่วยใหญ่แฮง <laughs> มา เฮาก็จะขูดเอาเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตำใส่น้ำปูเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็มีมะกอกใส่พร้อม นี่แหละหมดเมี่ยงมัน ยามมะกอกก็ต้องใส่มะกอก ยามบ่มีมะกอกก็ใส่หมากเงกเฮาเอาเนาะ <laughs> ใส่น้ำปูนี่แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเด้อ แต่ก่อนเพียวก็เห็นแต่อันเพิ่นใส่แต่ตามหลวงพระบาง เพียวก็บ่เคยได้กินเนาะ ก็บ่มีอยู่ก็บ่ตำใส่นะ บัดเฮามาลองตำหลวงพระบางมื้อนั้นแหละ คือว่าแซ่บ มันหอมน้ำปู มันเป็นสีออกดำๆ คือแบบบ่แซ่บ แต่ว่ามันแซ่บเด้อพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งเด้อ ไผมีน้ำปูแล้วตำใส่ มันจะหอม ขูดเอาละเส้นมันอ่อนดี สาวเขียวมัก ถ้าว่าอันเฮาฟักนะ เส้นมันแข็งแล้วก็ตำบ่ค่อยแซ่บ ความรู้สึกแบบนั้น เอาผักมาล้างก่อนเด้อ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยามมื้อคืน มืดอึคือ ผีแข้วใหญ่สิออกมาเด้อ <laughs> ข้าจะมาให้โชคเจ้า <laughs> เจอผีแข้วใหญ่แล้วรวยนะ เจ้าจงรวย ณ บัดนี้ ข้าก็อยากรวยอยู่ ผีแข้วใหญ่มาหลอกข้อยแหน่ <laughs> มาอีหลี เป็นไข้ผมรกผมร่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ อ๋อ อันนี้ผักสลัดเฮา โอ้ย มีแต่อันนี้ละ ผักกระถินกระเถินก็บ่ได้มีดอกพี่น้องเอ้ย กินแบบตามมีตามเกิด มา เฮามื้อนี้เฮาสิตำบักหุ่งแล้วบัดนี้ มา แซ่บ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  ตึงดึง โอ้ย ของยายดวงก็แซ่บอีหลี มื้อนี้เอเนอร์จีสูง ผีเข้า มา เอาเผ็ดๆ บ่เผ็ดละบ่แม่นแม่ใหญ่เพียว เบิ่ม เบิ่ม โอ้ย เผ็ดโพด สิได้ให้ <laughs> โอ้ย มะกอกนะพี่น้อง ภูมิใจนำเหนอ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผแบบไปเก็บมะกอกหรือว่าเอามะกอกมาแต่ซื้ออยู่ตลาด ต้องเอาหมากน้อยๆ แบบนี้พี่น้อง นี่ๆๆ เห็นบ่ หมากน้อยนี่มันจะบ่ฝาด ถ้าหมากใหญ่มันจะฝาด อ้าว หอมๆ เออ แม่นแหละ อันนี้บ่ฝาดเนาะ แล้วก็อันหมากน้อยบ่ฝาด หมากใหญ่ฝาด หมากน้อยมันจะตำนัวแซ่บบ่ฝาดเด้อ ถ้าวิธีเลือกมะกอกหวา <laughs> อ่ะ ใส่กระเทียม เอา แป้งนัวข้อยเด้ซั้น แป้งนัว น้ำตาล ปลาแดก น้ำปู ข้าวเปอะ อย่ามากวนนะ เอาไปนะพี่น้อง ใส่ผงอร่อยนัวลงไป แล้วก็น้ำตาล นี่ขาดบ่ได้คือน้ำปลู หอมๆๆๆ ยังมีอีกกระปุกหนึ่งอยู่ตู้เย็นเด้ ตำบักหุ่งจนสิเบิดละ ตำอันแจ่วก็แซ่บพี่น้อง ตำแจ่วกับหน่อไม้ต้มกับผักลวก แซ่บแน่นอน มาตำมัน เอา เอา ผักเปิดกินอันทอดปลาเท่านั้นก็ติดแข้ว โอ้ย ปลาตัวน้อยๆ หนึ่งก็ได้ โคตรเหลือ ใส่มะเขือแห้งเด้ออันนี้ พี่น้อง เสิร์ฟมะเขือเล่น โอ้ โอ้ แซ่บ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  ไผทันอันเพลงอันตำบักหุ่งแม่ยายดวง <laughs> ตอนยังน้อย ฟังเพลงแม่ยายดวงแล้วอยากกินตำบักหุ่ง <laughs> เพลงอันนางตำบักหุ่ง จักชื่อหนังหยังแล้ว สาวเพียวจำบ่ได้ละ <laughs> นี่มะกอกหน่วยน้อยๆ นี่ แซ่บคัก บ่ฝาด นัวแฮง เสิร์ฟอีกก่อนนะหน่อยหนึ่ง เลือกมะกอกต้องเลือกหน่วยน้อย อ้าว เสิร์ฟมะนาวบัดนี้ ปลาแดกเบิดละ ปลาแดกอัน จากแดนอีสาน <laughs> บ้านเกิดเมืองนอน <laughs> ปลาแดกไม้ ใส่ทั้งสองแบบเลย มันจั่งแซ่บ มา ตำบักหุ่งลาวๆ เฮา บ้านๆ เฮาต้องใส่มะกอกนะ เอาลงไป ใส่เบิดโลด จ่งไว้หยัง พอกระเทิน นี่พี่น้อง จะใส่มะกอกเนาะ สีเพิ่นก็จะดำกับเฮาใส่น้ำปู นี่แหละ ตำบักหุ่งบ้านเฮา มันก็สีเป็นดำๆ แบบนี้ แต่ว่าเรื่องแซ่บนี่เลียฮอดซอก <laughs> แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย นัวมะกอก มะกอกนี่เห็นบ่ บ่ฝาดเลยนะ หน่วยน้อยๆ นี่นะ ใส่หน่วยใหญ่ก็ยังรู้สึกฝาดอยู่ แต่อันหน่วยน้อยเนี่ยบ่ฝาด นั่นพี่น้อง ปลาเฮา เฮาก็ลงไปแบบนี้เลย นี่ นี่ปลาเข็ง เอ้า ขาดแต่ข้าวปุ้น บ่เป็นหยัง มาพี่น้อง เฮาก็ซิม ตำบักหุ่งคนขี้ถี่บ่มีน้ำ <laughs> นี่คือปลาเราหามาเอง ปลากระเดิด มาจากทุ่งไร่ทุ่งนา แซ่บ มันละเข้ากันอำลำ กิ้งอุลุ่มอุลุ่มลงภูนำกันนะมัน มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แดนใกล้แดนไกล อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศ ตำบักหุ่งเสิร์ฟมะกอก เสิร์ฟน้ำปูนำเด้อพี่น้องเด้อ ใครบ่เคยลองใส่น้ำปูเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันจะหอมน้ำปู สีมันก็ดำๆ นี่แหละ แต่ว่าแซ่บ ปลากะเดิดทอดตำบักหุ่ง แซ่บหลาย นัวแฮงพี่น้อง มะกอกนะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย คือสิจาม <laughs> เอาละพี่น้อง เรียบร้อยเลย ทอดปลากะเดิดกับตำบักหุ่ง มื้อนี้ก็อาหารแบบง่ายๆ อีกเลยพี่น้อง ภัตตาคารบ้านทุ่ง <laughs> เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปจากพี่น้อง มาได้กินนำกันอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศเด้อ ฝากช่องน้อยๆ บ้านๆ แหน่เด้อจ้ะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี อีแข้วใหญ่มาแล้ว ค่ำแล้ว